ครูชมพู่ Channel ภูมิใจเสนอ รายการครูผู้พาเรียน special สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่สามที่เราจะได้มาเรียนกัน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม อันนี้ก็น้องๆก็เรียนได้ พี่ๆก็เรียนได้นะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องประโยชน์และโทษของการท่องอินเทอร์เน็ต หรือการท่องโลกโซเชียลนั่นเอง อย่าลืมนะคะ หลังจากเรียนคลิป เอ่อบทเรียนออนไลน์แล้วเราก็จะมีใบงานออนไลน์ให้นักเรียนด้วย ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำแล้วก็แคปหน้าจอมาส่งเพื่อเอาคะแนนกันนะคะ และเราก็ยังเหลือคลิปคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งคลิปนั่นเอง โอ้ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนกันเต็มที่เลย และในวันอาทิตย์ที่หก อย่าลืมตรวจ เอ ที เค นะคะ เอ ที เค ตรวจมาให้เราด้วย แล้วก็จะได้มาเรียนกันต่อไปนะ เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย
ต่อมานะครับเรามาพูดถึงประโยชน์และโทษของอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับเรา และให้โทษอะไรกับเราบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออินเทอร์เน็ตสามารถ search ค้นหาข้อมูลได้มากมายครับจากทั่วทุกมุมโลกที่เราต้องการพูดง่ายๆที่เรารู้ๆกันก็คืออินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราต้องการที่มันอยู่ในเครือข่ายทั้งหมดของโลกนี้จะเชื่อมต่อกันถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนั่นเอง อย่างที่สองนะครับอินเทอร์เน็ตนั้นสามารถทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้แน่นอนครับเรามีการแชทเรามีการคุยกันผ่านทางโปรแกรมแชทผ่านทาง Messenger ผ่านทาง ไลน์ ผ่านทาง WhatsApp ผ่านทาง Facebook อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมันสามารถทำให้เราแลกเปลี่ยนอะไรกันได้มากมายนะครับถ้าเรามีมุมมองการแลกเปลี่ยนหรือมีหัวข้อต่างๆที่เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ อย่างที่สามก็คือเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆที่เราสนใจได้ใช่ไหมครับเช่นติดตามดาราคนนี้เป็นยังไงมี ไอ จี แล้วโพสต์รูปก็ติดตามอยากติดตามใครก็ติดตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราสนใจใครเราสนใจเรื่องอะไรก็ติดตามได้ในทุกๆวงการที่เราต้องการนั่นเองนะครับสี่ก็คือสามารถติดประกาศข้อความต่างๆที่เราอยากจะให้คนอื่นได้ทราบแน่นอนปัจจุบันโซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญเราอยากโพสต์อะไรก็โพสต์เราอยากประกาศอะไรก็ประกาศโรงเรียนอยากจะประกาศให้นักเรียนใส่ชุดนี้มาในวันนี้ก็สามารถใช้แฟนเพจของ Facebook ประกาศได้สามารถใช้ Twitter ประกาศได้ นะครับ สามารถใช้สื่อออนไลน์ประกาศได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์มีอยู่ตรงนี้ เราจะประหยัดเวลาในการที่เราจะไปติดป้ายประกาศ หรือคนที่ไม่ได้เดินผ่านไปทางนั้น หรือคนที่ไม่ได้สัญจรไปที่บริเวณนั้นก็สามารถรับรู้ ถ้าเขาติดตาม หรือถ้าเขาได้รับข่าวสาร หรือเราสามารถใช้เว็บไซต์เป็นตัวแทนในการเป็นกระบอกเสียงให้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ อันนี้กำลังฮิตมากเลยก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซนะครับ ปัจจุบันมี สอง เจ้าใหญ่ๆในประเทศไทยนั่นก็คือ Shopee กับ Lazada นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกก็เป็น Amazon เป็น eBay หรือเป็นเว็บอื่นๆนะครับ ที่มีบทบาทในแต่ละประเทศนะครับ แน่นอนครับ วงการการขายสินค้าออนไลน์นั้นกำลังบูมมาก เมื่อการขายสินค้าออนไลน์บูมแล้ว สิ่งที่บูมตามมาก็คือการขนส่ง เราก็จะเห็นบริษัทขนส่งต่างๆของเอกชนที่ไม่ใช่แค่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยอยู่ในไลน์ของการขนส่งสินค้าให้กับเราในการสั่งสินค้าออนไลน์นั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยที่สำคัญก็คือเราสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ทั่วโลกครับ ไม่เพียงแต่จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะ say hello โดยการผ่านทางอะไรครับไลฟ์สดผ่านทาง video conference ในแอปพลิเคชัน Zoom หรือใน Google Meet หรือในแอปพลิเคชันอื่นๆที่สามารถสตรีมมิ่งสามารถ video conference ได้นี่ก็เป็นประโยชน์มากๆ เพราะปัจจุบันนั้นความเร็วอินเทอร์เน็ตมีการพัฒนาให้สูงขึ้นนะครับ ยิ่ง ห้าจี กำลังจะมาในประเทศไทยของเรานั้นเนี่ย ก็มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลได้มากมายกว่า สี่จี หลายเท่าด้วยกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนั้นมีประโยชน์มากๆ ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนั่นเองนะลูกนะ เมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมีโทษครับ เรียกได้ว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นดาบสองคมนั่นเอง โทษของอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือหนึ่งเลยก็คือข้อมูลในปัจจุบันข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นขยะเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเสพข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เราเข้าใจอะไรแบบผิดๆ ข้อที่สองก็คือเรายังไม่มีระบบจัดการข้อมูลที่ดีเพียงพอนะครับ ที่จะทำให้เราเสพข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับ ใครก็ได้โพสต์ครับ ใครก็ได้บอก ใครก็ได้แชร์ แต่สิ่งที่แชร์มาเริ่มต้นนะมันมาจากไหนล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราต้องรู้จักระวังตัวเอง เราต้องรู้จักกรองข้อมูลก่อนนั่นเอง ข้อที่สาม ถ้าเราเล่นอินเทอร์เน็ตมากไป เราอาจจะสูญเสียการเรียนก็ได้ ครูพูดเป็นกลางแล้วกันว่า ถ้าการใช้อินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในทางสร้างสรรค์ เราจะได้เรียนรู้ตรงนี้จากมันมากๆ แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ เรานั่นแหละจะเสียการเรียน เราจะเสียความเป็นตัวของเราเองให้กับมันนั่นเอง อันนี้เป็นดาบสองคมอย่างชัดเจนนะครับ ต่อมาครับ ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่จริงก็ได้ ปัจจุบันนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไว้ใจใครได้บ้างในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูอย่างเน็ตไอดอลบางคนที่เราคิดว่าเขาเป็น คนที่มีความคิดที่ดี เขายังกลับถูกมองใหม่เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอีกด้านหนึ่ง นะครับ เพียงไม่กี่วันเพียงชั่วข้ามคืน นะครับ ดังนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตสามารถจะเปลี่ยนชีวิตใครภายในคืนเดียว หรือดับชีวิตใครภายในคืนเดียวก็ได้
Particular issues, the purpose of which is not to try to defend policy. The purpose of which is to try to show people what it's like to be the president.
ต่อมาครับ อินเทอร์เน็ตมีข้อมูลที่เป็นอันตรายกับเราอย่างมากมาย นะครับ เช่นข้อมูลที่มันอาจจะไม่เป็นความจริง แต่มันมีผลเสียต่อสังคม ต่อบริบทของสังคม ต่อประเทศนะครับ ต่อสถาบันนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่ามันก็จะมีเพจต่างๆที่เป็นเพจลึกลับที่มีคนเฉพาะกลุ่ม หรือช่อง YouTube ต่างๆที่พูดอะไรที่ที่เป็นอะไรที่ไม่สามารถอ้างอิงได้ ที่ไม่เป็นความจริง เราก็อาจจะหลงเชื่อในสิ่งที่เขาได้ชักจูงเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดทางอะไรก็ตามในโลกของอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังตัวให้มากในโลกของอินเทอร์เน็ตจริงๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตนั้นเป็นลักษณะโลกของอีกใบหนึ่งซึ่งมีความเป็นอิสระสูงมาก ดังนั้นเนี่ยเราเองนะครับก็อาจจะ อย่างที่ครูเคยบอกอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นแหละว่ามันจะชักจูงเราไปในทางไหนอยู่ที่การใช้วิจารณญาณ การใช้ปัญญา การเลือกเสพของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้นักเรียนทุกๆคนนะครับ เลือกเสพอินเทอร์เน็ต หรือเลือกใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนั้น ให้ถูกวิธีให้ปลอดภัย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ ที่เราควรจะยึดถือในการที่เราอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงการสืบค้นน่ะวิธีการสืบค้นน่ะว่าเราจะค้นหายังไงให้เราได้ข้อมูลแบบโดนๆให้เราได้ข้อมูลแบบค้นแล้วเจอเลยอะไรประมาณนี้มันก็มีหลักการของมันอยู่ ดังนั้นนะครับอย่าลืมติดตามช่องของเรานั่นเองครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้กับช่องอัครติวเตอร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมจากเรื่องราวที่ครูได้พูดในประเด็นต่างๆที่ อัคระ channel dot com นั่นเองครับ ที่เว็บไซต์นั้นก็จะมีเนื้อหาที่ไม่ได้พูดถึงในคลิปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะครับ ให้กับทุกๆคนในเว็บไซต์ อัคระ channel dot com นะครับ แล้วก็แฟนเพจอัคระ Channel ใน Facebook ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอัครติวเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาละค่ะ ทุกคนดูจบไปแล้วใช่ไหมคะ ดูจบไปแล้วสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ คราวนี้คุณครูชมพู่ก็จะมีการบ้านให้เด็กๆทำแหละ แต่ว่าเป็นใบงานออนไลน์ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปทำใน Live Worksheet เนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เด็กๆเนี่ยไปทำด้วย แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอส่งมาให้ครูด้วยนะคะ อันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า